Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You wanna get around with me, with me, with me. เกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีแต่ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูดท้องเกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทอง เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีจริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงเขาเรียกกันที่ยอดวิว พวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจนฉันเกิดมาเพื่อปังและสีเทาคือพลัง รถเธอไม่รู้ไม่อยากเอาตูดไปถูเบาะ but I'm not ตุ๊กตาหน้ารถ ขอโทษนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาน่ารักแหลมฉุนหลวยสูแหลมฉุมหลวยสูแหลมฉุนหลวยสูแหลมฉุมหลวยสูพวกเราปาร์ตี้กันอยู่บนเรือยอชต์แม่เกาะพวกไฮโซมีเงินซื้อมาก่อน Money, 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 say you know it's about money, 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 money. You wanna get around with me, with me, with me. เกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีแต่ so hot ไม่ใช่แค่ชอบพูดท้องเกิดเป็น super lady มันต้องเผ็ดมีทั้งเครื่องเพชรมีทั้งสร้อยทองได้กินอะไรแพงๆชีวิตดีดีคน follow ใน ไอ จี ชื่อกับแบรนด์